ตรงไหนไม่เหมือนตรงไหนเหมือนไม่เหมือนตรงไหนมันเหมือนตรงไหนไม่เหมือนตรงไหนมันเหมือนไม่เหมือน ตรงไหน
และเกมที่สองยังคงเป็นเกมถ่ายภาพที่มีภาพเหมือนกันสองภาพแต่มีจุดที่เหมือนและไม่เหมือนกันอยู่ห้าจุดแต่แตกต่างกันตรงที่ตอนนี้จุดละสองคะแนนครับ
เกมถ่ายภาพเกมที่สอง ทีมแข่งขันทั้งสองทีมจะได้รับชมภาพที่เหมือนกันสองภาพแต่มีจุดที่ไม่เหมือนกันห้าจุดซึ่งมีความยากมากขึ้นภายในระยะเวลาสิบวินาทีทีมที่ยกมือก่อนจะได้สิทธิ์ในการถ่ายถ้าทายถูกได้จุดละสองคะแนนแต่ถ้าครบสิบวินาทีหรือทายผิดสิทธิ์จะเป็นของอีกฝ่ายทันที
ครับเป็นไงตัวเองอะเป็นไงแล้วโอเคหรือเปล่า
เป็นไรพี่เอก
อ้าว
พี่เอกเป็นไรเนี่ย
ไม่มีเล่นล่ะ
เล่นอะไรเนี่ยผู้ชาย
ผู้ชายใช่ไหม
ใช่สิ
เออเอาตะกี้ได้เขา
ผู้ชายผู้ชาย
ผู้ชายล้อเล่นกันล้อเล่นกัน
ล้อเล่นกันงัดข้องัดข้องัดข้อ
งัดข้อมาโอ้ว้าว
โอเค
อ่ะคุณหญิงแล้วครับ เที่ยวนี้จะช้าอีกไหม
งง
ไม่ช้าอยู่แล้ว
ไม่ช้าอยู่แล้วตะกี้บอกอะไรลูกทีมได้มั้งไหมครับ
บอกแล้วค่ะเรียบร้อย
บอกแล้วนะครับที่บ้านทำอาชีพอะไรครับ
ขายขนมจีน ขายขนมจีนบอกเขาไปเลย
ทำไมคุณหมอไม่กล้าบอกขายขนมจีนมันผิดตรงไหนอะอะคุณหมอ
ขายเต้าหู้ทอดค่ะ
เอาขายเต้าหู้ทอด
บอกให้ได้อย่างนี้ขายเต้าหู้ทอด
ตายแล้วหล่อนเลยยา
ก็ขายขนมจีนก็ขายไปเลยไม่ต้องอายผมหรอก
เต้าหู้ทอดค่ะ
เชื่อผม
แล้วเราขายเต้าหู้หรือขายขนมจีนครับ
ขายเต้าหู้ทอดค่ะ
ขายเต้าหู้ทอด บ้าดิเขาขายเต้าหู้ทอดขายขนมจีน
และไอ้ข้างๆเต้าหู้ทอดมันเป็นเส้นๆเขาเรียกอะไรขนมจีนไม่ใช่เหรอ
ที่ไหนมี
ร้านเขาเนี่ยแหละ
คุณไปจำผิดมาจากที่ไหน
จริงๆผมไปกิน
อันนั้นหมอพรทิพย์ตัวจริงหรือเปล่าไปขาย
เห็นซอยไหนเห็นซอยไหนเห็นซอยไหนเห็นที่ไหนเห็นเห็นตรงไหนเห็นตรงไหน เขาเอิญเขาปุ้นเอ
เอาละไม่ต้องเถียงกันมาดูภาพ
อ
อย่าลืมนะครับ ต้องดูรายละเอียดให้ดีเพราะว่าเที่ยวนี้มันสองคะแนนนะครับแต่ละหนึ่งจุดพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
พร้อมค่ะ
พร้อมนะครับ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมไปชมภาพกันครับ
เหมือนไม่เหมือนตรงไหนมันเหมือนตรงไหนไม่เหมือนตรงไหนเหมือนไม่เหมือนตรงไหนมันเหมือนตรงไหนไม่เหมือนตรงไหนมันเหมือนไม่เหมือน ตรงไหน
หมดเวลาแล้วครับยกมือเลยครับ
เอ้ยเรา
เอาละครับทางทีมของจักรยานเสือภูเขาเป็นผู้ที่ได้ยกคุณหมอบอกอะไร อะไรอ่ะแล้วทำหน้าแบบ อะไร คือเขาไม่รู้เขาเขาหมั่นไส้ผมหรือว่าหมั่นไส้ทีมนี้
ไม่ใช่ไงอายุเขาเยอะแล้วการอันนี้อายุเยอะแล้วไงเขาก็เลยช้าเชื่องช้าไงพี่พี่หมอเนี่ย
อ๋อเหรอ
ครับ
อ่าโอเคไม่อะไรนะ อ้าวทีนี้พร้อมพร้อมไปที่ภาพเลยครับจับเวลาครับ
เยี่ยม
นี่นี่
โอเค
tag team
อ่ะ tag team โอเค
อันนี้ถือว่าได้ก่อนนะครับ ถือว่าได้ก่อนนะครับเอาละครับตอนนี้ยังเหลืออีกแค่สองจุดนะครับยังเหลือแค่เอ๊ะสองจุดหรือหนึ่งจุด เหลืออีกสองจุดนะครับอ่ะทีมพยาบาลเชิญครับ ยังมีอีกหนึ่งจุดนะครับ ไม่ใช่ครับไม่ใช่อยู่ข้างบนเลยครับอยู่ข้างบนเลย เอาละหมดเวลา
จะไม่ถึง
หมดเวลา
ไม่ถึง
หมดเวลาซะก่อนเอาละครับทีมนี้พร้อมแล้วครับไปเลยครับ
นี่ครับ
ไม่ใช่ครับ
ข้างบน
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
ข้างบน
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ
มา
เร็ว
พกนี่ป่ะครับเห็นเนี่ย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ชี้ไปแล้วชี้ไปแล้ว
ขวา
หมดเวลาไปเรา
หมดเวลาแล้วครับหมดเวลาแล้วครับ หมดเวลาแล้วครับกลับมาซะเถอะ อ่าไปเลยครับพยาบาลครับ
ตรงนี้
ตรงนี้ อ๋อชี้เหรอ
นี่แล้ว
ยังถูกแล้ว
โน ไปเลย
เนี่ยพี่ ใหญ่เล็ก
เขาเป็นคนชี้
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับอีกนิดเดียว อ่าตรงไหนไม่ใช่
ที่เขาชี้
เหมือนกัน
ไม่ใช่
ไม่เหมือนนะ
ไม่ใช่จุดนั้น จุดที่ไม่เหมือนกันจุดนี้ต่างหากนี่ครับนี่ครับ คุณชี้มั่วเองแล้วคุณจะมาโอเคไม่ได้
งั้นข้อนี้ก็ไม่มีใครได้
ข้อนี้ไม่มีใครได้ตัดสิทธิ์ไปเลยครับ อ้าวปรบมือหน่อย
เย้
แต่ตรงนั้นมันไม่เหมือนจริงนะมัน
อย่าเถียงกันเปรี้ยงเลยให้เลย
แต่ภาพ
เอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้มาดูเกะมาดูสรุปคะแนนกันหน่อยนะครับในรอบที่สองใครทำไปได้เท่าไหร่กันบ้างนะครับทีมสาวพยาบาลทำได้ไปหนึ่งข้อสองคะแนนบวกของเดิมเป็นสี่คะแนน พลังของจักรยานเสือภูเขายังแน่นอนอย่างชัดเจนนะครับสามข้อข้อละสองคะแนนหกคะแนนรวมของเดิมสามคะแนนเป็นเก้าคะแนน และนี่คือบรรยากาศของความท้าทายในรายการเหมือนไม่เหมือน The Hunting Game
เราไม่ได้แล้วเนี่ย
เกมทายภาพเกมที่สาม จับคู่ภาพสิบคู่ยี่สิบภาพ ทีมแข่งขันทั้งสองทีมจะได้รับชมภาพยี่สิบภาพที่เหมือนกันสิบคู่ภายในระยะเวลาสิบวินาทีทีมที่ยกมือก่อนจะได้สิทธิ์ในการทายทายถูกได้คู่ละหนึ่งคะแนนแต่ถ้าครบสิบวินาทีหรือทายผิดสิทธิ์จะเป็นของอีกฝ่ายทันที
เอาละครับเกมที่สามจับคู่เหมือนเรามีภาพกันอยู่ทั้งหมดยี่สิบ ใบ
ครับ
ในยี่สิบใบนี้มีภาพที่เหมือนกันทั้งหมดสิบคู่ ใครทายได้คู่ละหนึ่งคะแนน
ครับ
นะครับแต่คุณพยาบาลครับผมขออนุญาตนะครับไม่ได้เสียมารยาทคือคุณอีทเนี่ยเขาอยากจะรู้เรื่องส่วนตัวเรื่องการใส่แว่นอะไรเงี้ยครับคุณอยากจะรู้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ผมผมขออนุญาตผมผมถามให้แล้วคุณถามได้เลยว่าอะไรยังไง
เอาเอาคนนี้แล้วกันนะ
อ่า
ถามคุณพยาบาลนิดนึง
ว่า
คุณพยาบาลใส่แว่นทำไมครับ
คุณใส่แว่นทำไม
ผมใส่แว่นทำไม
อ่า
ใส่แว่น กันตาผม
ฮะ
กันตา
เอากันตา
ใช่
เพราะอะไรตาเป็นไง
อยากดูไหม
อ้าวอยากดู
อยากดูอยากดูไหม
อ่าอยากดูอยาก
อยากดูขอเสียงหน่อย
แล้ว ตาเป็น
ไม่มีเลยเขาไม่อยากดูเลยอ่ะ
ผมอยากดูผมอยากดู
ตาเป็นอะไรดูนะ
โอ้ใส่แล้วดีแล้วใส่เลย
เห็นไหม
ดีมากเลย
เห็นไหม
ดีมากเลยอ่ะถ้างั้นเราไปดูภาพเราไปดูภาพกันครับ
ตรงไหนมันเหมือนตรงไหนไม่เหมือนตรงไหน เหมือนไม่เหมือนตรงไหนมันเหมือนตรงไหนไม่เหมือนตรงไหน เหมือนไม่เหมือนตรงไหนมันเหมือนตรงไหนไม่เหมือนตรงไหนมันเหมือนไม่เหมือน ตรงไหน